เพื่อให้กิลโรงเรียน UA ของเราแข็งแกร่งที่สุดและเป็นอันดับหนึ่งในเกม My Hero Academia เซิร์ฟ SEA หรือ Southeast Asia เราจำเป็นต้องมีฮีโร่ที่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน นั่นก็คือกิตงายกับออไม SSS บวกของเขาที่จะมาทำในคลิปนี้ เพื่อที่จะมาปกป้องลูกกิวของเขา และนำกิวของเขาไปสู่อันดับหนึ่งของเกม My Hero Academia สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่องกิตงาย Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาปั้นออไมของผมนะครับจาก SSS นะครับผมเป็น SSS บวกนะครับผมก็คือสีรุ้งแบบกายหงิดนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นราคาที่สูงมากนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังหลักของกิวของเราเราจำเป็นต้องมีออไม SSS บวกเพิ่มอีก1คนนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาสุ่มกันนะฮะซึ่งการที่เราจะได้ออไม SSS บวกนั้นนะครับเราจะต้องมาต่อจิ๊กซอว์ของออไมให้ครบ 20 ช่องนะครับตอนนี้ผมมีแค่2/20 ช่องนะครับผมซึ่งแต่ละช่องเนี่ยจะใช้เศษออไมอยู่ที่ 25 เศษนะครับผมตอนนี้ผมมี 23/25 นะครับก็เท่ากับว่าเราขาดอยู่ที่ประมาณ 25คูณ17 บวกกับอีก 2 เศษนะครับผมเท่ากับว่าเราจะต้องใช้อยู่ที่ประมาณ 427 เศษของออไมนะครับผมซึ่งการสุ่มออไมแต่ละตัวเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ประมาณ 90 เศษนะครับถ้าเราสุ่มได้ออไมนะฮะเท่ากับว่าเราจะต้องสุ่มออไมอยู่ที่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับผมเพราะว่า 5 ตัวมัน9คูณ5 45 450 ใช่ไหมแต่อาจจะต้อง 4 ตัวก็ได้นะครับแล้วถ้าแบบเราสุ่มได้แบบเศษเยอะๆแล้วก็อาจจะประหยัดงบไปอีกทีนึงนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าสำหรับการอัพออไม SSS ไป SSS บวกเนี่ยจะต้องใช้เงินประมาณกี่บาทนะครับผมก็ต้องมาขอภาวนานะครับผมให้ดวงใครก็ได้ที่ไม่ใช่ดวงกายหงิดนะครับผมเพราะว่าดวงกายหงิดเนี่ยเกลือเหลือเกินนะครับผมมาสิงสถิตกับผมเพื่อให้ผมโชคดีในการสุ่มออไมนะฮะก็อย่างแรกเรามาเติมกันก่อนดีกว่านะครับผมจะเติมเซตแรกนี่ประมาณ 6-7 ครั้งก่อนละกันนะครับผม 3,700 บาทฮะลุยเลยครับผม โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็เติมแพ็ค 3,700 ประมาณ 7 ครั้งนะครับผมก็เป็นราคาที่ 25,900 บาทนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับผมสำหรับออไม SSS บวกนะครับผมก็อยู่ที่ดวงเลยนะ <laughs> จริงๆนะครับผมอย่างแรกเรามาซื้อการ์ดก่อนแล้วกันนะครับผมดูให้ดีนะครับว่าเป็นการ์ดไหนเดี๋ยวซื้อผิดนี่แย่นะครับการ์ดตัว H สีม่วงครับผม การ์ดฮีโร่อีเวนต์นั่นเองนะครับผมไป จัดไปเลยแล้วกันนะครับ max ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ1ทีซื้อผิดใบนี่แห้งเลยนะครับเนี่ย <laughs> อย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับผมมา2ใบครับผม2รอบไม่ใช่2ใบโอเคเรามีอยู่ที่198ใบนะครับผมการันตีแน่นอน2ตัวนะครับผมแต่ที่เราต้องใช้นะครับตามที่เราบอกไปตอนต้นเลยนะครับ 4-5 ตัวนะครับผมป่ะลุยเลยครับผมปั๊บ10ใบแรก <laughs> 25,900 บาทจะได้หรือเปล่า R ไหมครับ ALM ย่อมาจากอะไรไม่รู้ มาเลยมิโดริยะนี่นะครับผมถ้าเราได้เศษออไมนะครับผมก็จะถือว่า lucky ในระดับหนึ่งนะครับผมต้องภาวนาให้ได้เยอะๆนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่เราจะได้แค่4ตัวแล้วเราก็จะได้ออไม SSS บวกเลยนะครับผม all for one เฮ้ยได้กรอบทองมาเฮ้ยโอ้โหภาวนาไว้ดีจริงๆดวงใครก็ได้ที่ไม่ใช่ดวงกายหงิดอะครับ มาแล้วตัวแรกโอ้ยดอกตัวเต็มเลยมาแล้วมาแล้วมาไวจริงๆเลยนะครับตัวแรกมาแล้วนะครับผม เอาใหม่นะ all for one ยกกำลังสอง ปั๊บ ให้จอทองมาสดชื่นหน่อยได้ไหมเนี่ยรอบนี้เป็นมิโดครับผมมิโดโอ้โหลายมือผมนี่สุดจริง ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอลองดวงกายหงิดหน่อยดิกออายอหองออีดอโอ้โหอย่าโฟกัสลายมือผมเลยนะครับทุกคน <laughs> อุรารากะชุกะชุกะเพนดะนะครับผมไม่เป็นไรนะครับลองดวงกิตงายบ้างนี่กันนะครับผมกิตงาย ไม่ออกเฮ้ยแต่ได้เศษออกไหมนะ อย่างนั้นก็ดีกว่าดวงกายหงิดอะนะ คลิปที่แล้วดวง first one ดีครับแต่มันออกการันตีผมลืมดูต้องขออภัยแต่รอบนี้ไม่ออกการันตีเรามาดูดวงพี่เนทกันดีกว่านะครับผม แตก โอ้ first one กูแตกการันตีจะออกในอีก 55/100 นะครับ first one ไม่ได้ต้อง first two ครับผม แตก เฮ้ยไม่เอาการันตี100ได้ไหมอ่ะ รอบนี้เอาเป็นดวงของตัวอะไรดีนะตัวใหม่ละกันครับ ยานครับผม RV พอ หนักเลยครับอันนี้หนักจริงครับผม เอาเป็นดวงของนาคอสละกัน โอ้โหแตกพายกูว่าออกการันตีแน่เลยครับทรงนี้ 85/100 แล้วนี้ออกเถอะเราเขียนตามเลขครับ 85/100 ไม่ออกเลยนี้ โอ้โนแย่แล้วนี้รอบนี้การันตีแตกแล้ว โอ้โหตัวที่สองทำไมมันได้ยากขนาดนี้ขอ2ตัวได้ปะออไหมคูณ2ออกขอ2ตัวได้ปะ2ตัวในรอบเดียวอ่ะน้อง หนึ่งตัวมาแล้วโอ้โห คือวันนั้นอ่ะผมเปิดได้การ์ดรองไว้ทุกคนแบบเปิดกล่องเดียวอ่ะ10ใบอ่ะได้3ใบรวดเว้ยโคตร lucky แต่ไม่ได้อัดไว้ ลองคูณ3แล้วกันเฮ้ยได้ว้าว โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยประหยัดงบไปเยอะเลยนะครับเนี่ยอุ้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 ยขอไปเช็คเศษให้ชื่นใจหน่อยสิ นี่ครับผม 296/25 นะครับผมกดก่อนเลยครับไม่เสียหายอะไร
เราขาดอีก 21/25 ขาดประมาณ7ช่องเราต้องได้ออกมาอีกประมาณ2ตัวใช่ไหม อีกประมาณ2ตัวนะครับผมไปสุ่มต่อ คูณ2เมื่อกี้คูณ3ไปแล้วนะครับรอบนี้คูณ4ครับผม โอ้โนไม่ออกครับ คูณ5ไปเลยผมว่าใส่คูณเนี่ยได้ออกบ่อย โอ้ไม่ออกว่ะแย่แล้วให้โอกาสสุดท้ายนะ กลับไปคูณ3เหมือนเดิมครับปั๊บไม่ออกโอ้เศร้า เศร้าจริงครับผมเศร้าจริงๆครับขาดอีกแค่ประมาณ2ตัวนะให้ดวงมันดีๆไม่ได้เหรอรอบนี้ขอใช้ ดวงของดอยเซอร์ละกัน เฮ้ยขอบใจนะดอยเซอร์โอ้ I love you จุ๊บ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  หนึ่งตัว โอ้ดอยเซอร์นายเนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยขอไปกด up ให้ชื่นใจอีกทีหนึ่งสิกด up ครับผมปั๊บ แล้วขาดอีกแค่ 17/20 นะ ตัวสุดท้ายนะครับผมออไม้ของเราจะได้หรือเปล่านะฮะคือถ้ามันได้ในเหลือแบบ28ใบนี่คือแบบ very good เลยนะทุกคน ถ้ามันได้นะฮะมาดูกันดีกว่าไหนๆคูปองเราก็เหลือ28ใบแล้วเพราะฉะนั้นเรา28ครับปั๊บจอทอง ไม่ออกไม่ออกไม่ออกไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอบนี้ ขอดอยเซอร์อีกหนึ่งทีเผื่อมันได้ฮึบ เฮ้ยดอยเซอร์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 เฮ้ยดอยเซอร์มาจริงโอ้ดวงดอยเซอร์แม่งมาจริงเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยดอยเซอร์2ใบติดเลยครับวัยรุ่นเฮ้ยโอ้โหไปขอบคุณดอยเซอร์หลังไมค์ดีกว่าอะไรกันครับเนี่ยดวงดอยเซอร์มาจัดเลยโอ้โห อัปเกรดครับ มาแล้วออกมา SSS บวกโอ้โหประหยัดงบกว่ากายหงิดเยอะเลยอ่ะโอ้โหทุกคนครับคือสุ่มออกมาอย่าลืมเขียนว่าดอยเซอร์นะครับทุกคนคำนี้สุดจัดสุดจริงครับผม2ใบติดดอยเซอร์ครับ แค่ โอ้โห very good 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 ไปเลยนะครับเนี่ย นี่ภาพของเขานะครับผมตอนส่งมอบพลังของ One for All ให้กับมิโดริยะคุงอย่างเจ๋งอ่ะดวงดอยเซอร์เกินไปไหมอัปเกรด skill ให้หมดครับแต่ตังมันหมดหรือเปล่าโอเคยังพออยู่นะครับผมโอเคครับทุกคนหลังจากที่เราอัปเกรดตัวละครของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถึงเวลาที่เราจะไปทดสอบพลังของเราในโหมดสุดยอดทีมเวิร์กหรือว่า 6v6 นั่นเองนะครับผมซึ่งอันดับ 1 อันดับ2เนี่ยก็คือผมกับกายนะครับผมก็ค่าพลังนี่แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับผมมาเกมแรกก็ดูก่อนแล้วกันนะครับผมว่าผมจะต้องจัดตำแหน่งอะไรบ้างนะครับผมก็เอาตัวที่ใช้ในการ PVP ใส่นะครับผมว่าโทโดรากินี่ไม่น่าจะต้องใช้นะเน้นพลังไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโมโมะยืนหน้าเหรอ work ไหมเนี่ยเอาไหมดีกว่านะครับผมจัดแบบนี้น่าจะ work กว่าหรือเปล่าเดี๋ยว ครั้งแรกทดสอบก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ work หรือเปล่าลุยเลยแล้วกันนะฮะ โฟกัสที่ออไมครับผมพลัง SSS บวกของเราบึ้มเข้าไปไอซาวะหรือเปล่าข้างหลังไม่ใช่ครับผมคิมินารินะครับข้างหลังเฮ้ยโดนครับออไมผมโดน ไอซาวะของเขาเล่นโอ้ข้างหลังโดนเหมือนกันยังไงครับข้างหลังผมจะแตก2แล้วแต่ออไมจะแตกต้องช่วยออไมนะเพื่อนออไมยังไม่ได้โชว์พลังเลยอะไรกันครับเนี่ยโอ้ออไมผมแตกแล้วโอ้โหถ้าออไมแตกแล้วจะเหลืออะไรล่ะครับเนี่ยก็ไม่เหลือนะสิ ดีแมทสิครับรออะไรล่ะ <laughs> เกมแรกมานี่เรียกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับออไมของผมแตกยักษ์ไวเลยเนี่ย ค่าพลังก็ไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ทำไมคอมตัวละครในการต่อสู้มันช่างแตกต่างกันอย่างนี้ออไม้ตายก่อนไม่ใช่เรื่องดีครับผมเราต้องสลับเอาตัวอื่นไปตายครับเพราะว่าผมใส่การ์ดที่ตัวละครตายแล้ว buff มันจะเด้งนะครับผมของออไม้นะเพราะฉะนั้นผมต้องส่งตัวไปตายไปที่สุดนั่นก็คือมิโดริยะครับผม เอามิโดริยะนี่แหละไปตาย เสร็จแล้วก็เอากบไปล่อซื้อข้างหลังแล้วกันนะฮะลองแบบเซตนี้ดูแล้วกันไม่รู้ว่าจัดดีหรือเปล่ามันต้องลองไปเรื่อยๆครับผมว่าชนะได้ ปรับใจตัวเองไปงั้นแหละรีบไปตายซะมิโดริยะจะได้เพิ่มเกาะเอาไปล้วงเขาได้เฮ้ยออกไหมผมปั้นออกไหมผมปั้น2ปั้น2ปั้น3หรือเปล่าเอาออกไหมผมโดนแล้วยังไงครับออกไหมของกิตงายกับกายหงิดชกมาเลยโป้มหนึ่งทีต่ออีกหนึ่งหมัดแล้วก็หมุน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 ไม่หมุนมาเพื่อนเอาไม่ใช่หมัดไม่ใช่หมัดคิวสิเพื่อนออกไหมผมยืนนิ่งแล้วครับแย่แล้วครับจังหวะนี้รู้สึกไม่ค่อยดีออกไหมของกายหงิดคิวไปตรงนู้นแล้วออกไหมของผมยังได้ทำ damage อยู่หรือเปล่าออกไหมของกายหงิดกำลังต่อยผมอย่างรุนแรงตอนนี้ยังไงออกไหมเลือดแบบไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับผมแต้มก็ไม่ต่างเลือดไม่ต่างตอนนี้ปัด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 ออกไหมผมปั่นปั่นแล้วยังไงออกไหมผมกำลังจะไปแล้วครับผมออกไหมผมลอยลงไปแล้วลงไป dance เรียบร้อยครับผมแตก เหมือนออกไหมผมต่อยช้าๆยังไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ย damage แค่180,000ของกายหงิดล่อไป570,000แล้วเนี่ยให้ SSS บวกเกมปะเนี่ย แตกหมดเลย เอาใหม่ครับเอาใหม่รอบนี้เราลองจัดแบบว่าเอาโมโม่มาเลยแล้วกันนะฮะแต่ผมว่าออไม้ยืนหน้าไม่ใช่เรื่องดีเพราะถ้ายืนหน้าอาจจะแตกแบบเมื่อกี้ได้เอ้ยรอบนี้ผมเอาอีกาไว้ตรงนี้ดีกว่านี่เอาจากนี้เอาโมโม่มาตั้งป้อมปืนรอออไม้เอ๊ะหรือว่าเอาไม่โดนระยะดีนะให้ไปโดนปั่นอยู่ข้างหลังแล้วก็เอาอีกาไปโดนข้างหน้าลองเซตนี้ดูก่อนก็ได้ครับไม่เสียหาย ไปลาว3เริ่ม ไปออไม้โชว์พลังหน่อย ปึ๊บปึ๊บ บึ้มหมุน รอบนี้ออกไหมผมได้ปั่นก่อนหรือเปล่าครับรู้สึกดีแต่ว่าคิมินาริของเขาติด stun CC ต่อยข้างหลัง2ตัว1ที2ทีหมุนเลยเพื่อน รอบนี้ดูทรงดีนะครับผมออมแม่ของผมดูได้ตีก่อนนะฮะจะได้ตียาวๆหรือเปล่าเหมือนเกม2เกมแรกครับผมชกไป1ทีชกไป2ทีหมุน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 ต่อยเข้าไปครับผมออมแม่ของกายหงิดกำลังจะตายออมแม่ของผมหายไปแล้วครึ่งหลอดนะครับตอนนี้ออมแม่ของกายหงิดลงไปล่วงแล้วครับผมโอกาสชนะของเรามาถึงแล้วเอาไงของกายหงิดจะไม่ต่อยตอนนี้หมุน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 ออมแม่ของใครยังอยู่วะเนี่ยผมรู้ว่ากายหงิดของผมนี่ว่าใช่1-1ครับผมโอ้ตัวละครคนละรุ่นครับบอกเลย1-1แบบนี้ไม่มีทางที่เขาจะชนะแน่นอนครับผมออกไหมผมต่อยไปหนึ่งหมัดโป้งอีกหนึ่งหมัดตูม40,000ครับหมุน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 ต่อยเข้าไปครับผมอย่าให้ลุกขึ้นมาออกไหมต่อยเข้าไปเกมที่3ของเราชนะแล้วเพื่อนเรียบร้อยครับผม เจอกับกายหงิดต้องวางตัวประมาณนี้เหรอครับเนี่ย โอ้ ผมว่าไอซาวาของเขานี่ก็มี Impact สำหรับทีมเขาเหมือนกันนะรู้สึกว่าตึงมือเลยอ่ะโอ้โหเล่นไปตั้ง3เกมกว่าจะชนะเนี่ยและแล้วเราก็มาเป็นอันดับ 1 แล้วก็ส่งกายหงิดไปอันดับ 2 อย่างยากลำบากนะครับผมแต่ว่าออไม SSS บวกนี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแรงจริงนะครับผมถ้าเอาไปลงดันเนี่ยบอกเลยนะครับว่าแบกคนอื่นได้สบายเลยนะครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้เพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับการสุ่มออไม SSS บวกของกิจงานนะฮะและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ